เข้าประตูไหน ออกประตูไหน เวลาอะไรเรียบร้อย ท่านก็มาล่ำ ล่ำลาตามมารยาทของเราคนไทยที่ดีนะก็ล่ำลากับอีวาซะหน่อยนะ
กอด
ท่านไม่ต้องกังวล ท่านล่ำลาด้วยสายตายิ้มแย้ม
เดินไปก่อนเลยอำลาละ ของแค่
นะจะถ่ายรูปส่งท้ายหรือยังไงได้
พักสี่
ส่วนที่เป็น เขาควรจะได้นะ เจ เอ็น ซี ไม่เคยลืมตัวนี้ สั่งผมมาเรียบร้อยว่าให้ดำเนินการยังไงให้เขา ก็คือสินสินรางวัลมาลัยน้ำใจจากพวกเรานะทางผมเป็นตัวแทนมอบให้เรียบร้อย ท่านก็ say goodbye อะไรกับเขาเรียบร้อย เราก็จะเข้าสู่ภายในอาคารสนามบิน ท่านต้องดูเวลาดีๆนะจ๊ะ อย่าเผลออย่าเลอ เวลาที่ไปเดินช้อปปิ้งส่งท้ายในสนามบินเนี่ย แต่ก็นะ
เราควรไปหาที่นั่ง
ดูเวลาตามที่ผมนัดหมายให้ดีว่าถึงเวลานั้นเวลานี้ประตูนี้ประตูนั้น
แปรงฟันก่อน แปรงฟันแล้วมานั่ง
นะเราจะต้องไปให้ตรงตามเวลา
อยากดูสาวถ่ายรูป
ที่มอสโก
เวลานั่งไปเดินหาขอถ่ายรูป
ผมไม่ห่วง มอสโกไม่ห่วง
ได้อยู่
เราจะบินไปประมาณห้าชั่วโมง
ตอนนี้กำลังช่วงนี้กำลังหน้าด้านเลย
นะ
กำลังชาหน้ากำลัง
จะไปถึงที่เมืองดูไบ
กำลัง มาสิ
เป็นตุ๊บแรก
ก็มาดิครับ
นะตุ๊บแรกที่บินก็คือมอสโกดูไบประมาณห้าชั่วโมง
ยิ้มใส่อย่างเดียว
ห้าชั่วโมงมอสโกดูไบ
อาหารบนเครื่องวันนี้นะครับ เสิร์ฟดินเนอร์บนเครื่องนะจะมีสองอย่างให้เลือก สตูไก่กับสตูเนื้อ
เนื้อนี่
อ่ะท่านก็ดู chicken หรือ beef สองอย่างโอ้กว่าจะกินนี่อีกอีกสี่ชั่วโมง อีกสี่ชั่วโมง
ไป
นะแต่บอกว่าเวลาเขาเสิร์ฟอาหารเขาแจกเมนูก็จริงอะแต่ผมผมกราบเรียนให้ทราบก่อน ผมทำงานให้ให้ เจ เอ็น ซี เนี่ยนะท่านต้องรู้ก่อนว่าท่านจะกินอะไรบนเครื่อง ไม่ใช่ไปเฮ้ยมันพูดอะไรวะกูไม่รู้เรื่องอ่านะมีสตูไก่กับสตูเนื้อสองอย่างเป็นดินเนอร์สำหรับอาหารค่ำนะแล้วบินไปนะฮะบินไปห้าชั่วโมงไปถึงสนามบินที่เป็นเป็นบ้านแม่ของสายการบินนี้คืออาหรับเอมิเรตส์นะไปถึงสนามบินคงจะจำได้นะครับว่าตุ๊บแรกที่เรามาเนี่ยสี่ชั่วโมงของการเดินทางเนี่ยกว่าจะเดินไปถึงประตูเห็นไหมเหลือเวลาอีกนิดเดียวเนี่ยสนามบินนี้ค่อนข้างจะกว้าง และผมก็ยังตอบท่านไม่ได้ว่าพอเครื่องไปถึงเนี่ยมันจะไปลงลงอาคารไหนมันมีสามอาคารใหญ่ๆนะแล้วต้องไปต่อเครื่องอาคารไหน ต้องต่อรถหรือเปล่า หรือผ่านไอ้สะพานเทียบเครื่องบิน แล้วก็เดินเหมือนกันเราเราเดินที่ไปต้องไปต่อลิฟต์สองลิฟต์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอไปถึงที่นู่น สมมุติว่าผม นั่งหลังท่าน ท่านที่เดินออกไปก่อน พอเห็นจังหวะที่ไหนยืนยืนรวมได้รวมไว้นะแล้วรอจนกว่าคณะเราครบ แล้วผมครบนะฮะเราจะเดินไปด้วยกัน แล้วก็จะดูไปด้วยกันว่าเขาให้เราไปประตูไหน สนามบินนี้เนี่ยนะฮะไกด์ทุกคนบอกไม่ได้เลยว่าจะต้องไปอย่างงู้นไปอย่างนี้ มันแล้วแต่ว่าเครื่องไปลงประตูนี้ต้องต่อรถบัส หรือต้องไปต่อรถไฟ หรือต้องไปต่อลิฟต์หรือต้องไปต่ออะไร เพราะฉะนั้นที่แน่นอนคือเมื่อออกจากเครื่องบินที่สนามบินที่ดูไบนะฮะท่านต้องพยายามอย่าไปไหนนะฮะรอรวมกลุ่มก่อน แล้วเราไปพร้อมๆกัน เราจะใช้เวลาที่นั่นสามชั่วโมง น้อยกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมง
แปดชั่วโมง
สามชั่วโมง ไม่รู้ว่าจะต่อแบบไหนนะพอไปถึงเนี่ยเราจะเดินไปจนถึงให้ท่านเห็นว่าเขตที่เราจะขึ้นเครื่องต่อเข้าบ้านเราเนี่ยจากดูไบไปแบงคอกเนี่ยนะประตูนี้ท่านเห็นแน่นอนแล้ว อันนั้นแหละเราถึงจะมีเวลาว่างนะฮะท่านอยากจะไปเดินเล่นอะไรต่างๆนั้นนะอันนี้แล้วแต่ แล้วก็บินตุ๊บสองนะจากดูไบไปแบงคอกก็ประมาณอีกหกชั่วโมง เครื่องจะไปถึงประมาณทุ่มสิบห้านาทีเวลาประเทศไทยนะฮะอันนี้เป็นเป็นการเดินทางคร่าวๆระมัดระวังนิดหนึ่งคือเรื่องพอไปถึงสนามบินที่นี่
หกชั่วโมง
ค่อยๆดูว่าไม่ลืมอะไรนะนะฮะกว่าผมถ้าเบื่อลืมเนี่ยกว่าผมจะตามให้ท่านได้เนี่ยไอ้ของนั้นอาจจะไร้ประโยชน์ไปแล้วก็ได้
เดินเดินทางเบิดมื้อนะ
เพราะมันใช้เวลานานนะครับ ค่อยๆดูจากด้านบนไปรับกระเป๋าข้างล่าง เข้าไปตรวจเช็คกระเป๋าให้เรียบร้อยว่าไม่เติมอะไรกระเป๋าเรียบร้อย
สิบกว่าชั่วโมงตอนกลับมานี่ห้า
ค่อยๆทยอยไปเช็คอิน
ห้ากับสาม เป็นแปด
นะเช็คอินเสร็จผมจะเรียนให้ทราบว่าประตูไหนเวลาไหน
แปดอีกหก แปดอีกหกเป็นสิบสี่ชั่วโมงป๊าด
นะล่ำลาอีวา เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างใน
แสดงว่ากลับนี่สิบสี่ชั่วโมง
ตรวจตมนะใบที่อยู่ในพาสปอร์ตที่ผมบอกสำคัญนักสำคัญหนาเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะอยู่ไหมอ่าเจ้าหน้าที่เขาก็อยู่เขาเอาบัตรของเขาคืนไป เสร็จแล้วเราก็ไป gate ที่ที่ประตูเครื่องบินที่เรานัดหมายกัน ถ้าเผื่อมีเวลาจะมาเดินเล่นเข้าห้องน้ำหรือจะไปเดินช้อปปิ้งสนามบินเข้าอะไรกันนี้ก็แล้วแต่นะครับ จนถึงเวลาก็นะต้องมาขึ้นเครื่อง เวลาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ นัดหมายเวลาอะไรนะนั่นเป็นเวลาท้องถิ่นนะระมัดระวังจะผิดพลาดนะครับ เครื่องบินพศนี้เนี่ยคนเดียวสามคนเนี่ยนะเขาไม่มีการที่จะวิ่งตามหาหรือรอนะครับ เขาไปตามเวลาเลย เพราะว่าการเสียเวลาบินจาก on time หรือว่าเวลาที่เขากำหนดบินเนี่ยค่าใช้จ่ายของแต่ละสายการบินเนี่ยมันสูง เพราะฉะนั้นทิ้ง <laughs> ระมัดระวังนะจะไปเจอมาตรการเด็ด ครับ แต่พยายามทำอะไรก็ตามเนี่ยบอกกล่าวเพื่อนฝูงว่าจะไปห้องน้ำจะไปช้อปปิ้งจะไปตรงนั้นจะไปตรงนี้ข้าวของก็อย่าอย่าวาง ทิ้งไว้โดยไม่มีคนช่วยดูแล นะฮะกระเป๋าเล็กที่เราจะถือขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะถ้าเผื่อจะไปไหนก็ฝากเพื่อนให้มันเป็นกิจลักษณะฝากกระเป๋าไหนนะไปห้องน้ำ นะเพื่อนที่รับฝากก็ช่วย ช่วยเอาเขี่ยๆเข้ามาในกลุ่มให้มันอยู่ในสายตาหน่อยนะสนามบินเนี่ยไม่ใช่ว่าปลอดภัยไปเสมอนะครับระมัดระวังนิดหนึ่งเรามีความสุขมาจนจะกลับถึงบ้านและอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นทำให้ทั้งคณะเราต้องมาช่วย วิตกกังวลกันนะไปด้วยกันสอดสายสายตาด้วยกันมาเที่ยวนี้เนี่ยเที่ยวที่เที่ยวแต่ละที่เนี่ยนะมันผ่านพ้นมาโดย ความสุขปลอดภัยนะฮะก็ให้มันบรรลุไปจนไปถึงที่กรุงเทพบ้านเรานะครับ ตามที่กราบเรียนมา มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ